โอเคก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะจะมารีวิวตัวสโลวีเนียด้านหน้าก็จะเป็นรูปธง EU นะ มีดาวล้อมรอบ ด้านบนไม่มีอะไรนะ ด้านข้างครับเป็นเขียนว่า anyone เนาะแคปโลโก้ตัวใหญ่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น worldwide อย่างนี้นะ ด้านล่างเขียนว่า souvenir นะ แล้วก็ anyone eu แล้วก็ contact ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มีลิ้นให้นะทุกคนแรกก็ทำใจแหละ แต่ว่าอุตส่าห์ก็ซื้อมาแล้วก็แกะไปเลยดีกว่านะ โอเคตัวกล่องกระดาษเป็นกล่องแบบด้านๆนะทุกคน มี detail เยอะแยะเลยนะ ที่ต่างกับตัวรุ่นอื่นๆนะ จะออกมาพร้อมกันกับธงสหรัฐนะทุกคน Limited 400 สำหรับที่ชอบเลยเพราะว่าโทเบอันแม่งตัดในคลิปมิก08นะ คือแม่งเท่มากรูปโลก แต่ดูก่อน คือแม่งแบบแม่งบางมากอะทุกคนดูดิ อันนี้คือยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะ แต่ขอบไพ่ก็เริ่มเหลืองๆเทาๆนะทุกคนแบบนี้นะใบแรกครับ ที่เห็น ข้างในไม่มีอะไรนะ หลังธงเลยเนาะ เห็นเป็นหลังธงเลย มีฝุ่นด้วยอะทุกคน ดูที่นิ้วผมนะ แล้วก็ดูตรงช่วงฝุ่นตรงแถวนี้นะ แม่งมีฝุ่นด้วย ถ้าสองใบบนน่าจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะทุกคน นี่ไงโจ๊กเกอร์สองใบ โจ๊กเกอร์เป็นประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหม เป็นรูปโลกแล้วก็เป็นนาฬิกา anyone นะอ๋อด้านล่างครับเป็นไพ่สโลวีเนียอย่างนี้เนาะ detail ก็ประมาณนี้นะ ลองอ่านกันดูนะ ไม่รู้กล้องโฟกัสปะเนี่ย หนากว่านะ แล้วขอบด้านนี้จะบางกว่าด้วยทุกคน เออว่ะ อีกใบหนึ่งครับเป็นไม่มีขอบเลย ทั้งสองด้านนะ เป็นรูปดาว เป็นธง EU เป็นเอทโพดำเนาะ ก็เขียน anyone eu แล้วก็ anyone worldwide Slovenia นะส่วน detail หน้าไพ่แต่ละใบก็น่าจะปกตินะทุกคน เป็น standard ทั่วไปนะ ขอดมกลิ่นหน่อยนะ กลิ่นไม่แรงเลยทุกคน ตัวนี้กลิ่นจางมากอะสงสัยมันน่าจะเก่าแล้วด้วยนะ มันเลยกลิ่นไม่มี ดูดิทุกคนโคตรบางอะเนี่ยเอาออกมาแล้วอะคือบางมาก เทลิโฮจะหนากว่านิดนึงนะ อันนี้คือผมเล่นไปบ้างแล้วล่ะ เทลิโฮมันต้องวางบนโต๊ะแล้วก็ลองสไลด์ดูนะว่าไหนมันเกยกัน น้ำเงินคือน้ำเงินสดเลยนะทุกคน แต่ตัวกล่องมันจะเป็นออกด้านๆหน่อยนะ ถ้าเทียบกับกล่องแม่งคือ ตัวนี้แม่งสดกว่ามากเลยอะเออว่ะรู้สึกวงอันนี้จะใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้ด้วยนะเออ ไพ่ไม่ลื่นอย่างที่คิดนะทุกคนนึกว่า souvenir แม่งจะลื่นนะ แต่นี้แม่งไม่ลื่นเลย เนี่ยแม่งจะบอกว่า super slippery นี่นะ <laughs> นี่นะทุกคนคือแบบลื่นมากแต่แม่งไม่ลื่นเท่าไหร่อ่ะเนื้อจะออกคล้ายๆพวก DOT เหรอ แต่จะแข็งกว่า DOT นะทุกคนลองตัดได้ไหม ตึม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  ต้องให้สาวด้วยถ้าโทรไปอ่านหน่อยนะ จะได้เข้า ตัวนี้พอแกะมาก็ตอนแรกคืออยากได้มากเลยนะ แต่พอแกะมาแล้วก็ ไม่ได้ว้าว มากเท่าไหร่นะเพราะว่าสีน้ำเงินคือแม่ง สีน้ำเงินแม่งแบบ มันต้องเจอแสงแดดที่สวยกว่านี้ทุกคนแต่ตอนนี้มัน มีเมฆครึ้มๆหน่อยนะทุกคน เคี้ยวคงประมาณเท่านี้นะกันเนาะสำหรับ Anyone Souvenir EU นะตัวที่แบบโคตรอยากได้ แล้วก็ปัญหาเยอะมากถ้าใครอยากรู้ปัญหาก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่เป็นคลิปบ่นไพ่นะ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ